นี่นะครับ เราจะมาโชว์สาธิตวิธีการเปลี่ยนแพมเพิร์สของเด็กดื้อนะครับ อาชีดื้อปะ อาชีดื้อปะลูก ไม่ดื้ออยู่เฉยเลย ดื้อไหมอาชีดื้อไหม อาชีดื้อไหมครับ อยู่เฉยๆโอ้นิ่ง ใช่ไหม อาชีไม่ดื้อเลยนะ ดื้อเปล่า โอ้ อาชี อาชีไม่ดื้อเลยนะ